โอเคครับวันนี้ Free Fire มี เขาเรียกว่าเป็น กิจกรรมใหม่ก็คือกิจกรรมปืนเช่าใช่ไหมปืนเช่านี่แลกปืนเช่ารับ แลกโทเค็นรับปืนเช่านะวันนี้จะมาเล่นกันในโหมดฟรีสไตล์นะครับคือจะมีปืนอะไรบ้าง ก็จะมีปืน M4 นะครับ M48 M4A1 นะครับแล้วก็ปืนอัพนะครับ ดีสุดก็อันนี้ครับดีสุดอันนี้ครับ skill Alpha Family แล้วก็ ปืน M ไฟรับนี่ เลือดสองระยะหนึ่งนะครับไปกดเข้าเลยฟิวแคบๆ โอ้ย เชื่อไหมคลิปนี้อัดตี 6:10 นาทีครับแต่ลงตี 7นะไม่รู้ว่าอัดทันหรือเปล่านะครับถ้าไม่ทันก็ คลิปนี้อาจจะ ทุกคนอาจจะเห็นตอนตี 6นะครับเอ้ยตี 6ตอนเย็นนะครับ
แต่พวกมันเอาจัง
พูดอะไรครับคลิปนี้เธอจะลงทุก7 โมงเช้าทุกเช้าฟิว ไม่ทุกวันทุกวัน
ว่าจะเงี้ยมันลง
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์
พวกมันจะไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ได้ยะ แล้วลองคลิปทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์และก็วันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์สักวันหนึ่งอะไรแต่เลยว่า จะวันไหนอะไรกว่าพวกมัน รับเร็วมากเลยเบอร์รับทวันเลยอัดคลิปไม่ทันเลยกว่าพวกแต่พวกอันนี้ก็ได้ ไหนพูด ดีมากดีมากทุกคนมันเล่นดีมากมันแบบรับแบบมากๆเลยนะ รับแบบฟินเข้าใจไหมทุกคนมันรับแบบฟินเวอร์นะครับ มาแล้ว เด็ดหมดก็ช่างมันคน อุ้ยดูฟังนี้มาไม่ไหวไม่ไหว คนดูด้านสองคนดู พอด้านสองคนดู พอด้านสองคนดู
Double kill.
ดู พอมันด้านสองคนดูเห็นไหม มันคือขนาดไหน
Triple kill.
มันค้างไหมอ่ะแหลกไหม มันยังแหลกไหมเมื่อกี้ใช่ มันออกอาการแบบแหลกนิดนึงนะคนไม่เป็นไรนะ เพิ่งแบบอัดคลิปสดเราเลยผมเกมดูคลิปเพื่อปิดปีโทรมานะ มากมาก ใครเนาะ ใครเนาะเอ็มไฟล่ะถูอ่ะ
Double kill.
อันนี้คือเอ็มไฟอันเก่านะที่แบบก็ดีงั้นเพราะว่ามันนั่นสองไง มันอัตราการยิงสองแล้วก็อุ้ยโดนหัวไปเลยอ่ะเนี่ยแบบพวกนี้มันเล่นปืนเกียงขึ้นนะพอมันได้ปืนเช่ามันก็ทำเก่งนะเล่นเกรียนๆนะครับเกรียนคนที่มีเสียอุตส่าห์เลยนะคนแรงมาก นี่หัวแดงแปรทุกคนอุ้ย อุ้ยตาย อย่า ไปฮะ รู้สึกว่ามันแบบภาพมันแบบนู้นนะใช่ภาพมันหน่วงๆเพราะว่า
Double kill.
ตาย ทีนี้มันฆ่าคนตายไม่ได้เอารับ มากรักมาก
Triple kill.
ตายฮะตายสามแล้วฮะตอนนี้
Quadra kill.
ที่เป็นเคล อีกหนึ่งใครอ่ะอีกหนึ่งใครอ่ะ การเซนด้วย หัวตายฮะ
Dominating.
เป็นต่อหายคนหนึ่ง มีวอลแล้วหมดลืมไปลืม ตายหัว เดี๋ยวเนาะ ความยาวปืนยาวเจ็ดทำอ่ะ
Unstoppable.
ตอนนี้โอ้โหมีคนมองเราสองคนครับมันจะมองกันนักหนา มองนักกันหนาไม่ตายโอ้ย
Rampage.
ใครเดียวเอา
Killing spree.
มึงใครเยอะวะ ไอ้ตัวนี้มันน่าแบบใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ยตายหัวแตก
Double kill.
ไม่ใช่
Triple kill.
แตกสอง เป็นม่วงแตกสาม
Quadra kill.
แตกสี่ไหมนะแตกสี่ไหมนะทุกคนคิดว่า ขอแตกขอแบบแตกสี่คนได้ไหม แตกสี่ครับอ๋อ
Dominating.
อันนี้ไม่แตกอันนี้มันมี damage ด้วย damage หลังไม่ใช่หัวไม่ได้แดงอ่ะ อีกแล้วอ่อนแล้วอ่อนน้องตายสองครับ
Unstoppable.
อันหาแพ้ทุกคน เอ้ยผมยังไม่หมดนะ ยัง
Rampage.
ยัง ไหวชิวหัวแตกสองครับ
Killing spree.
เอาเดี๋ยวดิมาดิโอ้โห เมื่อกี้เราฆ่าไปเยอะมากๆทุกคน วันนี้เอาอุ้ยโหแววเบเกอร์นี่หัวนะตัวนี้ แหมแต่ละคนตึงจังนะ ตึงกันจังนะพอมีปืนแบบนี้ครับปืนดีๆกับตึงกันแต่ละคน นี่เห็นไหมมันเล่นในไฟแมป แต่ละปืนแต่ละคน ตึงกันเลยนะพอแบบได้ปืนเช่ามาทุกคนดูดิ สังคม Free Fire นะครับ ทำไมตรงนี้ไม่มีคนเลยเหรอเจอแล้วไอเตียง เอาตายแล้วเหรอ เอาตาไข่ขาววะ อุ้ยฟิล แอร์ใส่อะฟิลกูไม่เห็นนะฟิล ไม่ตายเว้ย แล้วยิงคนที่มันเกิดบ้าแล้วเนี่ย มา เจอฟิลแล้วตายครับ กูขอล้างแค้นนะครับฟิล ขากลับครับตอนนี้ เอ้นี่ใครเอ่ย
Double kill.
ตายครับ เอ๊ะน้องสาวนี่ใครจ๊ะ อุ้ย
Triple kill.
หลังนี่ใครวะ แต่ละคนมือ
Double kill.
มันน่าตบนะมากๆเลยแต่ละคน รู้สึกว่าเครื่องมันค้างๆไหมนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้แอบตัดงานเยอะครับ เมื่อกี้ดูปิมโคงไลฟ์สด เล่นไหมครับทุกคน แล้วก็ดูจนจบด้วยนะครับตั้งแต่
Double kill.
เขาเริ่มไลฟ์ก็คือประมาณ3 ทุ่ม จนมาเสร็จตอนตี 6เมื่อกี้ทุกคนแบบดูกันแบบโอ้โหดูกันตาเหลือกมากครับ คืนนี้คือยังไม่นอนเลย7 โมงเช้าแล้ว อุ้ยเอง หมดทุกตัว
Triple kill.
หมานี่มา โอ้ไหนแล้วลูกวะ จำไหมนะ บุกกีฬาของไร เอา
Quadra kill.
ลักกลับนะครับผม เดี๋ยวขอคลิปนี้สัก10 นาทีก่อนนะแล้วค่อยปิดคลิปนะครับเพราะว่า เราต้องรีบตัดต่อก็ลงขนาดตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว คือยังไม่ได้ตัดเลยอ่ะแบบต้องแบบคลิปนี้ขอไม่ตัดต่ออะไรเลยนะเพราะว่าแบบต้องรีบลงนะครับ กลัวไม่ทันกลัวไม่ทัน แล้วปกอีกก็ปกคลิปอีกประมาณนั้นปกคลิปอ่ะ ไม่ตัดทำปกอะไรเลยอ่ะทุกคน ตายตายตายเหมือนกันแน่ แล้ว เมื่อวานที่คลิปไม่ได้ลงเพราะว่าดูคุณครูครับเล่นไหมครับเหมือนกัน แล้วแบบเขาเล่นจนถึงเที่ยงนะตี 5ไหมอ่ะแล้วแบบ แล้วพอตี 9มาตี 9แบบ ไปแล้ว คือใจตัวเองหลับตี 9นะมาตี 9แปลกมากเลยแล้วคนมือแต่ว่า เมื่อกี้นี่มันร้ายยิ่งนัก อุ้ย 2x 2ธรรมดานี่หว่า มาฮะมาฮะน้องสาว อึดไปไหนแต่ละคน เมื่อไรจะ10 นาทีสักทีเนาะถือ แล้วแบบพามารู้นะผม ตอนนี้หายโดนแล้ว
Double kill.
ตายสมควรนะครับสมควรตายได้แล้ว ไอ้มอมแมวชื่อไม่ได้ ชื่อแปลกๆอุ้ยไปหมดแล้ว แต่ตรงสู้เอาเราสู้เขา โอ้โห แล้วโคตรโอ้ปืนแล้วขอก้อนแรง นะโคตรดิ กูไม่ตายกันเนาะคนเราอะไรไม่อยาก อ้าวแต่ที่ตายอ่ะ คนขาวจัด กูถ้าเราว่าไปเลยเดี๋ยวคนนี้คือจะตายคือไม่ยอมตาย มานี่มา ตายขึ้น อุ้ย ไอตัวนี้นี่อึด
Double kill.
ใช่ น้องสาวตายครับน้องสาว
Triple kill.
น้องชายไหนแล้วเมื่อกี้ ที่มันก็ เก่งเหรอเป็นฟอร์คอนเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ
Quadra kill.
ยิงอยู่ได้เป็นบ้าไปแล้วไอ้งั่ง ฟาก้อนอีกตัวหนึ่ง มันแค้นอ่ะมันแค้นมันแค้น ไอ้นี่ขนาดชุดกากอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้กาเนี่ยมันลุ่มจริงเลย โอ้ยแล้วปืนไปได้เนี่ย กูเลยละหัวแล้ว แต่ละคนแต่ละคนตึงไหมนะว่าชาไหมจริง แล้วคนมันตึงน้องคือมันคนมันตึงคนมันตึง ซองยาวซองยาว ซองยาวรายอย่างเงี้ย แล้วปืนโอ้
Double kill.
โห มีมา อีกประมาณ10 นาทีคลิปนี้จะปิดนะครับเสร็จแล้ว อัดเรื่องหมาเลยตอนนี้น้องหยุดลงนะครับไม่ไหวไม่ไหว ไอ้นี่หัวม่วง
Triple kill.
กินบายหัวม่วง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้พอแล้วขอบคุณครับบ๊ายบาย
Quadra kill.
ให้หนึ่งคน ท้าย ไอ้นี่ใครอ่ะ ทำท่ามาเลย ไอ้หัวม่วงมาโอเคบ๊ายบายทุกคนเสร็จแล้ว